ทำไมต้องถามด้วยกอเล่นไม่ได้เลวออกเป็นไงหืมอยากจะเล่นก็บอกพี่รัตอย่ามาทำมันกวนปีนใครบอกว่าอยากออกใช่ไหมมึงจะเล่นไงนะจะอาจาศดูเร็วจะกลับบ้านแล้วตีที่ไปตายทีกัดทีไปถองปีนทีนั่นรุ่นี่ใส่แจวเลย Oh, wanna my? Oh, that video. Hey nee. Hey nee. ทำอะไรกดตงสีุ่มสีแดงอ่ะอันใหญ่่่และกดกวกดตั้งสี่มุมว่างอันใหญ่ใหญ่ ใช่สานุดเลยอืนี่ปาดุบๆุบุ่อืมนี่ดุุบหน่ยิมยมหนึ่งชั่วโมงนะคะ มาเล่ยมาเป็นเล่ยมาหลายยรามบางคนตีนเรามบางคนตีนเราไปย่เนเ่ยไปตูนะกมีเบกมหลกงเมึงทแบบนี่เอาข้างบนลงมา